สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมครับ เควสคำขอนะครับ เขาสันโดษนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ วิชาความรู้ของพ็อกยองยอนนะครับ ยังยองนะครับ อ่า นี่แหละครับ เอาตามนี่แหละครับ ผมก็งงเหมือนกัน ก็กดโดน quest นะครับ มารับตรงนี้ใช่ไหมครับ พอโดน quest รับเสร็จแล้วก็ มันจะให้เรา warp ไปนะครับ แต่เราต้องไปหาอีกทีนะครับ อ่า โอเคครับ กด warp ไปครับ เนี่ย พอมาถึงตรงนี้แล้วมันไปไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ กดครับ อ่า แล้วก็มาอันที่ อันที่ อันที่เนี่ยนะครับ เขาฝึกซ้อมนะครับ อันที่ อันที่สามนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่ อ่า หนึ่ง สอง สาม อันที่สี่นะครับ อ่า กดตรงนี้นะครับ โดน แล้วก็กด กด อันนี้ครับ กด warp ไปครับ warp เสร็จ ถ้าหาข้างล่างมันไม่มี มันไม่มีครับ มันต้องมาหาข้างบนครับ เพราะตอนแรกผมก็หาตั้งนานก็งง พอถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่เดิมนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ย พอเราขึ้นมาตรงนี้เสร็จก็ นี่ไงครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ไงครับเพื่อนๆ ตอนแรกผมก็งง เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับผม